เวที
เอาละค่ะน้องๆทั้งสองโรงเรียนนะคะทำกันอย่างเต็มความสามารถแล้วล่ะค่ะตอนนี้ก็เหลือคำวิเคราะห์วิจารณ์จากคณะกรรมการทั้ง3ท่านเริ่มด้วยอาจารย์เรืองยศก่อนเลยค่ะ
โรงเรียนศรีกนวลวิทยาคมวันนี้มาในเพลงดวงจันทร์ในดวงใจ การจัดรูปแบบวง4x4 ถูกต้องแล้วทำเป็ด2ทรอมโบน2อัลโต้2เทนเนอร์2ฟังออกมาก็กลมกล่อมดี แต่ขอแนะนำการ arrange เพลงนี้เพลงเขาเนี่ยสามารถทำให้ยิ่งใหญ่ได้กว่านี้ ทำคะแนนได้กว่านี้ ถ้าทำกลมๆกลืนๆสวยๆใสๆมันก็ ไม่เกิดแรงกระตุ้นให้รู้สึกให้กรรมการไปให้คะแนนนะ ส่วนภาพรวมศรีกระนวลวิทยาคมครับบอกได้เลยครับว่าวงนี้เกรด A ของประเทศไทยครับ
โอ้โห
ส่วน ทุ่งเสลี่ยมชนูปถัมภ์เนี่ย มาแบบ4x4 และแยก part arrange ด้วย แซกก็แยก part เป่าหน้าที่ของแซกไป ทรอมโบน2คนก็แยกหน้าที่ของตัวเองไปขอแนะนำนิดนึงครับตรงทรัมเป็ตที่เป่า unison กันนะ ถ้าคุณเป่า unison หมายความว่าเป่าโน้ตเดียวกันน่ะ แต่เป่า2คนถ้าจะให้ดีนะครับ แยกโน้ตคนละตัวเขาเรียกให้มันมีประสานมี harmony หน่อย แล้วมันก็จะเกิดมิติของดนตรีแต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับวงนี้ ก็ถือว่าเกรด A ระดับประเทศเหมือนกันครับ
อ้าว มี A 2ตัว
ในเรื่องของการร้องค่ะพ่อลบขา
ดวงจันทร์ในดวงใจ แล้วมีต้นทุนน้ำเสียงสูงดีมาก นะลูกนะ ร้องส่วนดี แต่ตอนจบ คือดวงจันทร์ ในดวงใจ ตอนแรกนึกว่ามันจะเสียมันกลับไม่เสีย แต่อยู่ในส่วนของมันนะ ไม่ผิด ร้องดีดุ วันนี้ หนูทำได้ ดีมาก ดีมากนะ จ้ะตอนนี้มาถึง ล่องเรือหารักบางครั้งเนี่ย หนูจะเกรงเกินไปหรือเปล่า ล่องเรือมาหารัก ตัวเนี้ย ไม่ถึง ร้องไม่ถึงเสียง ไม่ถึงตัวโน้ตของมัน เลยมันก็ผิดส่วนไปนิดหนึ่ง วันนี้ หนูก็ทำได้ดีนะโชคดีนะลูกนะ
สุดท้ายค่ะคุณเพียงขาเรื่องของโชว์
มาดูโรงเรียนแรกนะครับศรีกนวลดวงจันทร์ในดวงใจ ก่อนอื่นต้องบอกว่า ชื่นชมนะฮะชื่นชม เห็นวิธีการ เราบอกเรื่องราวของเพลงเขาประทับใจ มากนะครับ ส่วนเรื่องรายการเต้นวันนี้ก็แบ่งกันรับแบ่งกันเล่นแบ่งกันสู้ทุกฉากทุกหยดออกมาได้ ค่อนข้างสมบูรณ์ มากๆดูแล้วภูมิใจแทนคนอีสานนะครับวันนี้หนูได้คะแนนจากครูไปค่อนข้างเยอะมากครับขอบคุณครับ สำหรับโรงเรียนทุ่งเสลี่ยมนะครับกับบทเพลงเล่าเรือหารัก ต้องบอกก่อนว่าชื่นชมวิธีการคิดนะฮะวิธีการคิดซึ่งเราไม่เห็นล่องเรือหารักในรูปแบบนี้คนคิดเนี่ยถือว่าคิดงานได้ขั้นเทพนะฮะฉากเปิดกับฉากปิดนี่ประทับใจต้องบอกประทับใจมากมาจากเรือจบที่เรือแล้วสิ่งหนึ่งที่ต้องชื่นชมมากๆวันนี้ถ้าเต้นสามารถเล่าบอกคำทุกคำได้ชัดเจนถามว่าถ้าแข่งโชว์อย่างเดียววันนี้มีแข่งใหม่แน่นอน แต่บังเอิญว่ามีดนตรีมีนักร้องเข้ามาร่วมในวงดนตรีของเราด้วยมี3อย่างก็เลยตัดสินใจว่า โชว์เสมอการแพ้ชนะอยู่ที่ดนตรีกับนักร้องครับโชคดีครับ
และโรงเรียนที่3นะครับที่ผ่านเข้ารอบ8ทีมสุดท้าย ได้แก่ โรงเรียน ทุ่งเสลี่ยมชนูปถัมภ์จากจังหวัดสุโขทัยครับ
มาครั้งแรกน้องเต้วันนี้
รู้สึกยังไงบ้าง
ผ่านเข้ารอบเลยเป็นยังไงบ้าง
ครับสำหรับความรู้สึกตอนนี้นะครับผมดีใจสุดๆเลยครับก็ต้องขอขอบคุณครูเล็กและรองพนอด้วยนะครับแล้วครูเม้งที่ช่วย ทำความฝันให้จังหวัดสุโขทัยได้แล้วครับอยากจะบอกกับพ่อกับแม่น้องด้วยนะครับผมว่า ก็หลายครั้งก็ไม่ได้มีโอกาสบอกรักก็บอกรักพ่อรักแม่ด้วยครับ
ค่ะ
มาไปกอดกันรักกันต้องกอดกันมา
รักพ่อแม่ พ่อแม่ก็รักลูก
กอดกันกอดกัน เล็กเชิญครับพูดอะไรกับลูกศิษย์และลูกๆทั้งหมด
ก็ ภูมิใจที่ทุกคนทำได้แล้วก็ ทำต่อไปเพื่อความฝันของพวกเราทุกคน สู้ต่อไปครับ
ครับผม เชิญเลยลูกเชิญเลยเชิญเลยเชิญเลย
ทำดีทุกคน สู้ต่อสู้ต่อ
ดีมากปรบมือปรบมือ
เอาละค่ะเดี๋ยวเราจะไปคุยกับ อีกหนึ่งโรงเรียนนะคะนั่นคือโรงเรียนศรีกนวลวิทยาคมจากจังหวัดขอนแก่น
เสียใจนะคะแต่ว่า ก็คือ มันเป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งอะค่ะที่ มันเป็นอะไรที่หนักมากเราซ้อมกันมาเพราะว่ากดดันมากที่เรามาเจอแบบ champ of the champ เลยก็ แต่ยังไงก็ จะสู้ต่อไปค่ะ
เอาละค่ะแล้ววันนี้นะคะโรงเรียนที่3ค่ะที่ผ่านเข้ารอบ8ทีมนะคะนั่นก็คือโรงเรียนทุ่งเสลี่ยมชนูปถัมภ์จากจังหวัดสุโขทัยค่ะรับทุนการศึกษาจากผลิตภัณฑ์โรซ่าและแปรงสีฟันซอสนะคะ 20,000 บาทค่ะ
สำหรับโรงเรียนศรีกระนวลวิทยาคมนะคะรับทุนการศึกษา 20,000 บาทเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะ สัปดาห์หน้าค่ะค้นหาโรงเรียนที่4นะคะมีโรงเรียนมาครั้งแรกด้วยค่ะแล้วก็โรงเรียนที่เป็นยักษ์ใหญ่ที่เคยมาแล้วนะคะโรงเรียนที่มาครั้งแรกค่ะนั่นคือโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์พนมทวนจากจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
ค่ะและสำหรับผู้ที่รอการกลับมาของโรงเรียนวิสุทธิกษัตรีนะคะจากจังหวัดสมุทรปราการค่ะสัปดาห์หน้าห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะ
ใครนะคะจะเป็นโรงเรียนที่4ที่ผ่านเข้ารอบไปนะคะต้องติดตามชมค่ะวันนี้หมดเวลาลงแล้วพวกเราทุกคนต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ